กาลครั้งหนึ่ง มีเพื่อนสองคนชื่อ Welty และ kamen ทั้งสองเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน และไม่ได้พบกันมานาน วันหนึ่ง ทั้งสองพบกันที่ห้างสรรพสินค้า ทั้งสองคนประหลาดใจและดีใจที่ได้มาพบกัน และทั้งสองก็เริ่มเล่าเรื่องชีวิตของต่างฝ่ายให้กันฟัง Welty เล่าถึงชีวิตที่ดีเลิศของตัวเอง และมีเวลาให้ครอบครัวเสมอ เพราะเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน รวมทั้งมีอิสรภาพสามารถทำในสิ่งที่ตนเองชอบได้ และเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมเสมอๆ ส่วน kamen ใช้วันของเขากับการทำงานให้ตรงเวลา ไม่มีเวลาให้ครอบครัว และใช้เงินเดือนหมดไปกับการคืนเงินกู้ และสิ่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นในการใช้ชีวิต หลังการฟังเรื่องราวที่เจ็บปวดและเต็มไปด้วยเงื่อนไขต่างๆในชีวิตของเพื่อนแล้ว Welty ได้แสดงความคิดเห็นต่อเพื่อน รวมทั้งได้เล่าเรื่องราวของชาวเรือคนหนึ่ง ที่กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีเงิน โดยไม่ต้องมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
กาลครั้งหนึ่ง มีหัวหน้าหมู่บ้านคนหนึ่ง ซึ่งมีลูกสาวที่สวยเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มในหมู่บ้าน เธอมีชื่อว่าไอรี่ บรรดาชายทั้งหมดในหมู่บ้านนั้น ไอรี่ให้ความสนใจแค่สองคนเท่านั้น หนึ่งคือบริเทิลและอีกหนึ่งคือโบทิ ทั้งสองพยายามทำทุกอย่างให้ไอรี่ประทับใจ เวลาผ่านไปฤดูก็เปลี่ยนแปลง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพายุมรสุมในหมู่บ้าน เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง จนแยกหมู่บ้านออกเป็นสองส่วน กลายเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ กั้นระหว่างทั้งสองฟาก สองหนุ่มเริ่มสร้างแพเพื่อข้ามแม่น้ำไปหาไอรี่ พวกเขารู้สึกว่าแพสามารถนำพาสิ่งต่างๆข้ามไปพร้อมกับพวกเขาได้ พวกเขาจึงเริ่มทำธุรกิจ โดยการพาคนข้ามไปหาครอบครัวของพวกเขาที่อยู่อีกฟากของแม่น้ำ เวลาผ่านไป ปีหน้าไอลี่ก็จะมีอายุครบ 18 ปี ตามประเพณีของหมู่บ้าน ไอลี่จะต้องเลือกคู่ครองเมื่อมีอายุครบ 18 ปี ไอลี่รู้สึกตระหนก เพราะเธอไม่อาจตัดสินใจได้ว่าจะเลือกใครระหว่างบริเทิลหรือบทิดี เพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้ลูกสาวของเขา หัวหน้าหมู่บ้านจึงตกลงให้มีการแข่งขันเกิดขึ้น เงื่อนไขก็คือ ใครก็ตามที่สามารถสะสมทองคำได้จำนวนพันชั่งภายใน1 ปี ผู้นั้นจะมีสิทธิ์แต่งงานกับลูกสาวของเขา ทองคำพันชั่งนั้นไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเลยบริเทิลและโบทิพยายามคิดอย่างหนัก เพื่อสะสมทองคำให้ได้พันชั่ง พวกเขาจินตนาการไม่ออกเลยว่า จะต้องพายแพพาคนข้ามฟากกี่พันครั้ง ถึงจะสามารถมีทองเก็บสะสมได้ถึงพันชั่ง ทั้งสองทำงานอย่างหนัก และจุคนข้ามฟากมากขึ้นต่อเที่ยว เพื่อให้มีเงินสามารถซื้อทองให้ได้พันชั่งได้ไวขึ้น เวลาผ่านไปพวกเขาฉลาดขึ้น และรู้ว่าแพไม่สามารถจุคนได้จำนวนมากเท่ากับเรือ ซึ่งหนึ่งรอบสามารถจุคนได้มากกว่า ซึ่งจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยบริเทิลรู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำงานอย่างนี้คนเดียวเพื่อสิ่งนี้ได้ตลอดไป หลังจากใช้เวลาคำนวณอยู่แล้ว เขารู้เลยว่าการพายเรือพาคนข้ามอย่างนี้ ไม่มีทางที่จะมีทองคำเป็นพันชั่งได้แน่นอน หลังจากคิดอย่างถ้วนถี่แล้วบริเทิลตัดสินใจว่าเขาจะสร้างสะพานเชื่อมสองฟากฝั่งให้เข้าหากัน และเขาจะมีรายได้จากตรงนั้นบริเทิลเชื่อว่าการสร้างสะพานนั้นไม่เพียงแต่จะทำให้เขามีทองคำพันชั่งเพียงอย่างเดียว แต่เขายังไม่ต้องพายเรือพาคนข้ามฟากไปตลอดชีวิตอีกด้วยบริเทิลตั้งใจสร้างสะพานอย่างที่เขาได้ร่างไว้ คนในหมู่บ้านเมื่อทราบเรื่องนี้แล้ว ต่างก็บอกเขาว่าการสร้างสะพานของเขาเป็นความคิดที่บ้าที่สุด เสียทั้งเวลาและไม่สามารถทำเงินได้อีกด้วย ระหว่างสร้างสะพานบริเทิลก็ยังคงพายเรือพาคนข้ามฟาก เพราะเขารู้ว่าสะพานยังไม่เสร็จ เขาก็ยังต้องมีรายได้เหมือนเดิม โดยกลางวันพายเรือ และใช้เวลากลางคืนสร้างสะพานอย่างที่เขาฝันไว้ ตอนนี้รายได้ของโบทิเพิ่มมากขึ้นจากการใช้พลังที่แข็งแรงของเขา รับผู้โดยสารมากขึ้นในแต่ละเที่ยว เขารับส่งผู้โดยสารได้หลายเที่ยวต่อวันมากกว่าบริเทิล การใช้ชีวิตของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ทุกๆวันเขาใช้เงินทองหมดไปกับการหาความสุขให้ตัวเอง ในที่สุดบริเทิลก็สร้างสะพานได้สำเร็จ วันเปิดสะพานชาวบ้านต่างพากันมาแสดงความยินดีกับเขา และค่าข้ามสะพานก็ยังถูกกว่าการข้ามโดยการนั่งเรือ มากกว่านั้นการเดินข้ามสะพานปลอดภัยกว่าการนั่งเรือ ที่มีความเสี่ยงสูง การทำงานของสะพานของบริเทิลดีมากๆและทุกวันผู้คนก็จะจ่ายเงินก่อนข้าม รายได้ของบริเทิลนั้นมีเข้ามาตลอด เขาเพียงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนเท่านั้น เงินเหล่านั้นก็มีเข้ามาเรื่อยๆ แน่นอน นี่จะทำให้เขาเก็บสะสมทองคำเป็นพันชั่ง ตามที่หัวหน้าหมู่บ้านต้องการ ในเวลาเดียวกัน รายได้ของโบทิก็ลดลงไปเรื่อยๆในแต่ละวัน ยิ่งไปกว่านั้นฤดูกาลเปลี่ยนทำให้น้ำในแม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ผู้คนชอบที่จะข้ามฟากด้วยสะพานของบริเทิลมากกว่า เพราะมันไม่เสี่ยง และไม่ลื่นเมื่อตอนที่พื้นน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง แม้ว่าโบทิจะแข็งแรงและเริ่มสู้อีกครั้ง เขาเพิ่มเส้นทางการพายเรือให้ไกลกว่าเดิม การพายเรือของเขาต้องใช้เวลามากกว่าเดิม เพื่อให้ได้เงินมา และร่างกายก็อ่อนแอลงตามกาลเวลา จนเดี๋ยวนี้สีหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงก็มาถึง และสุดท้ายความฝันของบริเทิลก็เป็นความจริง บริเทิลพกความมั่นใจ และเดินทางมาที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้าน พร้อมทองคำพันชั่ง เพื่อสู่ขอไอรี่แต่งงาน และทั้งไอรี่และบริเทิลก็ได้แต่งงานกันอย่างมีความสุขกับชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน และอิสรภาพด้านเวลา และสร้างทรัพย์สินตลอดไป สุดท้ายบทิได้ตระหนักแล้วว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจนั้นไม่ถูกต้อง เขาไม่สามารถหาเงิน โดยพึ่งแต่ร่างกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
หลังจากตั้งใจฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว kamen เริ่มคิดได้ว่าตัวเองก็เป็นเหมือนเช่นโบทิ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็ใช้เวลาแลกกับเงิน เมื่อกลับถึงบ้าน เขาครุ่นคิดกับคำพูดของ Welty ก่อนเข้านอน เขาตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของ Welty ทำงานอย่างฉลาดเฉกเช่นเดียวกับบริเทิล แล้วคุณล่ะ ชื่นชอบวิธีแบบไหน ถ้าหากคุณยังไม่ค่อยแน่ใจ ลองตอบคำถามเหล่านี้ดูก่อน คุณเป็นผู้มีรายได้เข้ามาตลอด 24 ชั่วโมง แม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำงานหรือเปล่า คุณมีระบบที่ดีในการสร้างรายได้หรือเปล่า รายได้ของคุณยังคงมีอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าคุณจะจากไปแล้วหรือไม่ คุณสามารถออกจากงานตอนไหนก็ได้ โดยไม่ต้องเสียรายได้ของคุณหรือเปล่า หากคุณออกจากงานด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม อีก1 ปีข้างหน้า คุณยังคงอยู่ได้โดยปราศจากงานหรือเปล่า หากคำตอบของคุณทั้งหมดไม่ใช่ yes กรุณาติดต่อหรือรับซีดีแผ่นต่อไป Smart Idea โดย FFG จากผู้ที่มอบซีดีนี้แก่คุณ